เล่าถึง R18 Transcontinental ก่อนครับ ตัวนี้ฮะจะสังเกตว่าเป็นรถที่มาเต็ม feel ของความเป็น Grand Tourer เลยครับ เรียกว่าหรูหราครบเครื่องเลยฮะ ถ้าใครชอบสไตล์นี้นะ ครบเครื่องการเดินทางแบบนี้ก็เป็นตัวจบได้เลยนั่นเองครับผม จะสังเกตว่าชุดโม่งของเขาและชิวหน้าเนี่ยให้ชิวที่ทรงสูงอย่างชัดเจนนะฮะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับชุดกล่องสัมภาระครบเซตทั้ง 3 ใบเลยครับ นั่นก็คือมีด้านข้าง 2 ใบนะครับ แล้วมีตัวท้ายรถนะครับที่เป็น top case อีก 1 ใบ ซึ่งตัว top case เนี่ยก็จะมีตำแหน่งการรองรับของคนซ้อนได้ด้วยครับ ตัวที่เชื่อมโยงกันก็คือตัวเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งนี่นอกจากจะนุ่มสบายแล้วเนี่ยยังเป็นระบบเบาะแบบ heat seat ก็คือเบาะที่อุ่นนะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่เขาติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เนื่องจากว่ารถรุ่นนี้มีจำหน่ายในหลายประเทศทั่วโลกครับ ดังนั้นการที่มีเบาะอุ่นก็จะช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยมีความสบายในการเดินทางจนจบทริปนั่นเองครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับตัว Transcontinental ก็จะมีตัวบันไดข้างที่ติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนจุดที่เห็นได้ชัดเลยว่ามีความต่างจากตัว R18B Bagger ครับก็คือตัว Transcontinental เนี่ยเขาใช้ระบบเครื่องเสียง Marshall Gold Series Stage 2 ครับก็ใช้ลำโพง 4 ตัวครับก็คือ Subwoofer 2 ครับใช้ Power Amp ที่มีกำลังขับถึง 280 วัตต์นั่นเองครับผมทีนี้มาดูที่ R18B Bagger กันบ้างครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ Cruiser แนว Touring เช่นเดียวกันครับ แต่จะเห็นว่าบุคลิกนั้นจะอยู่ในทรงแบบจิโก้กว่านะครับ ตามสไตล์ Bagger นั่นเองครับผม ชุดโม่งและก็ชิวหน้าเนี่ยก็จะไม่สูงเท่ากับ Transcontinental นะครับ ตัวกระเป๋าท้ายนั้นเป็นแบบ 2 ใบครับ ไม่มี top case ด้านหลังครับ แล้วก็บันไดข้างก็จะไม่มีนะ แต่ว่าจะมีการออกแบบพักเท้าให้ดูกว้างขึ้นครับ ตัวนี้น่าจะวางเท้าได้สบายกว่าตัว R18 เวอร์ชันแรกๆเลยนะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันในเรื่องเครื่องเสียงก็คือ R18B นะครับเขาใช้เครื่องเสียง Marshall Gold Series Stage 1 ครับ ซึ่งประกอบด้วยลำโพง 2 ตัวและก็ซับวูฟเฟอร์ 2 ตัวนั่นเองครับผม ในส่วนอื่นๆที่ใช้ร่วมกันนะครับทั้ง 2 เวอร์ชันนี้มีจุดที่ร่วมกันก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างแล้วก็โหมดการขับขี่ที่เป็นแบบเดียวกันเลยครับ จุดที่เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งของ R18 ก็คือถังน้ำมันนะทรงหยดน้ำเนี่ยเขามีความจุถึงขนาด 24 ลิตรครับเนื่องจากว่าทำไว้เพื่อรองรับอัตราการกินเชื้อเพลิงของโมเดลนี้นั่นเองครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ก็เป็น Big Boxer ครับเป็น 2 สูบนะครับ Boxer ความจุ 1,802 ซีซีครับกำลังสูงสุดนั้นอยู่ที่ 91 แรงม้าครับอยู่ที่ 4,710 รอบเท่านั้นครับรอบต่ำมากๆส่วนแรงบิดนั้นโคตรแน่นแล้วแรงบิดหนักแน่นถึง 150 นิวตันเมตรครับตั้งแต่ 2,000 รอบจนถึง 4,000 รอบเนี่ยรถคันนี้ให้แรงบิดที่สะใจจริงๆครับผมเรียกว่าให้เครื่องยนต์ที่เสียงกระหึ่มเร้าใจด้วยนะครับส่วนเรื่องโหมดการขับขี่ครับก็จะให้มามาตรฐาน 3 โหมดได้แก่ Rain Roll และก็ Rock ครับอุปกรณ์อื่นๆก็มีมาให้เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าปรับตามทิศทางการขับขี่ครับระบบการควบคุมทรงตัวแบบอัตโนมัติ ASC ครับแล้วก็ระบบป้องกันลื่นไถลล้อหลัง MSR นะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็มีระบบเกียร์ถอยหลังมาให้ด้วยครับทำให้การกลับรถนี่ทำได้ง่ายนั่นเองครับมีเรื่องระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันด้วยครับซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่า Hill Start Control นั่นเองครับ R18 ทั้ง 2 รุ่นใหม่นี้ครับก็ยังมีระบบการควบคุมขับขี่แบบอิเล็กทรอนิกส์ DCC ครับ Dynamic Cruise Control นะครับแล้วระบบควบคุมขับขี่แบบ Active Cruise Control ACC เนี่ยก็จะเป็นการควบคุมระดับความเร็วที่ผู้ขับขี่สามารถตั้งค่าได้ด้วยตัวเองครับแล้วก็ระบบ ACC ก็จะช่วยให้ควบคุมระยะห่างจากคันหน้าโดยระบบตรวจจับด้วยเรดาร์ที่ติดตั้งบริเวณฝาครอบหน้ารถเนี่ยช่วยกำหนดให้เราเร่งความเร็วและปรับความเร็วได้อย่างอัตโนมัตินะครับตรงนี้ถือว่าไฮเทคมากนะใช้สำหรับการเปิดใช้งานเบรกมาตรฐานนะครับเพื่อลดความเร็วแล้วก็ยังเรื่องของการเข้าโค้งด้วยนะครับเพราะว่าระบบเนี่ยเขาจะไปช่วยชะลอความเร็วในการเข้าโค้งทำให้เราใช้ความเร็วในการเข้าโค้งได้อย่างเหมาะสมนั่นเองครับแล้วก็เหมาะสมกับมุมเอียงของถนนด้วยนะส่วนหน้าจอครับเป็นลูกผสมนะก็คือเป็นมาตรวัดแบบอนาล็อกนะครับเป็นหน้าปัดทรงกลม4ช่องนะครับแล้วก็มาพร้อมกับจอแสดงผลแบบ TFT ขนาด 10.25 นิ้วครับอันนี้จะเห็น Berlin Build ชัดเจนเลยนะแล้วก็รถทั้ง2คันเนี่ยเขาให้จอแสดงผลเนี่ยที่อ่านง่ายดายนะครับสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน BMW Connected App ด้วยครับฟังก์ชันรองรับการใช้งานครบเครื่องเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อ BMW R18 Transcontinental กับ R18B Bagger เนี่ยจะได้รับ Welcome Box สุดพิเศษครับซึ่งเป็นชุดไอเทมสุด Exclusive เลยผมเห็นตัวจริงแล้วจากงานเปิดตัวนี้น่าใช้มากเลยครับครบเซตด้วยนะครับสำหรับเรื่องราคาครับ R18 Transcontinental นะครับก็อยู่ที่ 1,640,000 บาทครับรวมภาษีแล้วนะส่วน R18B Bagger ครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,500,000 บาทครับรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเรียบร้อยครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ของ bmwmotorrad.co.th ครับหรือว่าจะลองติดต่อผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการของ BMW Motorrad ทั่วประเทศครับลองดูฮะ2รุ่นนี้ถ้าเป็นสาย touring ชอบ Grand Cruiser มีกำลังซื้อครับจัดไปฮะ